จุดเริ่มต้นของการ co-branding ระหว่างร้าน Ba Hao กับแบรนด์ Flying Goose นะคะ มันเริ่มมาจากที่เราได้คิดเมนูตัวหนึ่งเป็นเมนูใหม่ เรียกว่าเมนูแพนเค้กต้นหอม ตอนนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะหา sourcing หาซอสตัวหนึ่งที่ทานคู่กับเมนูตัวนี้แล้วเราก็ได้ไปเจอซอส sriracha mayo ของ Flying Goose ค่ะ ร้าน Ba Hao เป็นร้านอาหารสไตล์ Chinese Comfort and Street Food ค่ะ ที่เราพยายามเอา street food จากที่ต่างๆของจีนรวมถึง street food ของคนไทยเชื้อสายจีนจากละแวกนี้มาใช้ประยุกต์ใหม่ทำให้เกิดความแปลกใหม่น่าสนใจมากขึ้น สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋ค่ะ หนึ่งในหุ้นส่วนร้าน Ba Hao ค่ะ สำหรับเมนูที่เราทำในโปรเจกต์ Sauce on the Table นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม เมนู ที่เราทำขึ้นมา เมนูแรกนะคะ ก็จะชื่อว่า เอฟ จี Hors d'oeuvre ค่ะ หรือย่อมาจาก Freaking Goose Hors d'oeuvre ซึ่งเมนูนี้ประกอบไปด้วยอาหารทั้งหมด สี่ อย่างเลยค่ะ ก็จะมีตัวสลัดส้ม ลูกชิ้นกุ้ง สาม สี ไชเท้าทอด แล้วก็กระเพาะปลาผัดแห้งค่ะ ซึ่งตัวนี้เราออกแบบให้มาทานคู่กับซอสทั้ง สาม ตัวค่ะ ส่วนเมนูที่สองนะคะ ก็จะเป็นปาท่องโก๋นาโชค่ะ ตัวนี้เราทำขึ้นมาเป็นอาหารทานเล่นที่ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไป ตัวนี้เราแนะนำให้ทานคู่กับซอส สอง ตัวก็คือตัว sriracha mayo กับตัว sriracha original ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ชื่อว่าเมนูแพนเค้กต้นหอมค่ะ ตัวนี้เราเสิร์ฟคู่กับตัว sriracha mayo ค่ะ ถ้าส่วนตัวแล้วนะคะ ซอสที่ชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ sriracha Blackout ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ให้รสชาติที่เผ็ดจัดจ้านแต่ก็ยังมีความกลมกล่อมอยู่ ทำให้เราอยากทานอาหารเรื่อยๆ ไปตลอดเลยค่ะ หลังจากที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ Flying Goose ในโปรเจกต์ Sauce on the Table นะคะ ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ เพราะทำให้รู้ว่าซอส sriracha เนี่ยสามารถทำอาหารได้หลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นผัดนึ่งทอด ทำให้สนุกกับการ create สร้างสรรค์เมนูใหม่ๆค่ะ